เอาต่อนนี้ไป หลวงพ่อจะได้ กล่าว แสดงสังเวชนียกถา ปรารภเรื่องงานพระราชทานเพลิงศพ พลโทดรอำนวย จุลโนนยาง วงเล็บ ม วม ปช ณ เมนวัดโพธิสมภร พระอารามหลวง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลโทดรอำนวยจุลโนนยางของเราที่ท่านได้ละสังขารได้มรณะ อายุท่านได้หกสิบเจ็ดปี ก็ยังไม่ <laughs> ยังไม่มาก เออ เป็นน้องหลวงพ่อหลายปี แล้วก็พระราชทานเพลิงที่วัดโพธิสมภร ณ วันนี้ เห็นญาติพี่น้องศรัทธาญาติโยม ทั้ง แม่บ้านทั้งลูกๆหลานๆวงศาคณาญาติ ญาติทั้งหลาย ทั้งใกล้และทางไกล เห็นพวงหลีดแล้วก็เหมือนกับภูเขาเลยวะ รู้สึกว่าญาติโกโหติกา ท่านได้ประกอบคุณงามความดี ไว้ในท้องถิ่นไว้ในจังหวัดอุดรอย่างมากนะ อย่างที่หลวงพ่อ ที่มาอยู่จังหวัดอุดรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะศรัทธาญาติโยม มาอยู่ที่จังหวัดอุดรหลวงพ่อเป็นพระน้อยพระหนุ่มตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี มาอยู่ที่จังหวัดอุดรมาอยู่ที่วัดโพธิสมภร มาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด อยู่กับองค์หลวงตา จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะได้ออกไปอยู่ที่วัดป่านาคำน้อย และขณะที่ไปอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยก็ได้ ร่วม เกี่ยวข้องกับทหารใช่ไหมล่ะ ท่าน โยมเสเนี่ยเสนวยเนี่ย เออเสีย หลวงพ่อเนี่ยเออเสหน่วยท่านได้เป็นผู้การเป็นพลโทแล้วหลวงพ่อจะเรียกเสียหน่วยอยู่มันไปเพราะมันติดปากนะท่านก็หัวเราะเฮ้อ เออพอสนิทสนมเออให้ความ เออรู้จักมักคุ้นกัน เอออย่างมากอย่างซุ้มประตู ทางเข้า กรมทหารได้ก่อนเนี่ยนะหลวงพ่อก็ได้มาช่วยกันมาวางศิลาฤกษ์ก็มา จัดงานในวันนั้น และก็อยู่มาทำงานมาสวดมนต์ ที่กรมทหารก็ไม่รู้กี่ครั้ง แล้วก็พร้อมกันอีกในขณะที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่ปฏิ ปฏิปทาของหลวงตามหาบัวนะพิพิธภัณฑ์หลวงตาพระมหาบัวยนะสัมปันโน ที่วัดป่าบ้านตาด ก็ได้เกี่ยวกับท่าน ตอนสมัยนั้นท่านก็เป็นผู้การ อยู่ที่นจังหวัดอุดรธานีมีการประชุมไม่รู้กี่ครั้งนะศรัทธาญาติโยม เพราะคณะศิษยานุศิษย์มีความเห็นแปลกแตกต่างกัน จนถึงได้ไปประชุมที่กรุงเทพกับท่าน ที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทุกสองครั้งนะ เรื่องเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตานะถ้าหากว่าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวให้ฟัง ลูกหลานก็คงจะไม่ทราบไม่รู้แต่ตามไม่จริงหลวงพ่อเนี่ย กับโยมผู้การกับทหารได้ช่วยๆกันว่าเราจะทำยังไง ที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ องค์หลวงตาพระมหาบัวให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของพี่น้องประชาชน แต่บางคนบางท่านลูกหลานบางองค์ ก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ทำเพราะหลวงตาว่าไม่ไม่ให้สร้าง แต่หลวงพ่อบอกเอออันนั้นเป็นคำพูดของท่าน ถ้าว่าท่านบอกว่าเอ้ยเมื่อเราตายไปแล้วนะให้สร้างเจดีย์ให้เราใหญ่ๆนะหลวงพ่อจะหมดศรัทธา หมดศรัทธาในการที่จะสร้างถวายท่านเพราะอะไรท่านมักใหญ่ไฟสูงมา อันนี้ท่านบอกว่าอย่านะอย่าทำอะไรให้กับเรานะอันนี้แปลว่าท่านมักน้อยสันโดษ แล้วเราควรจะยุบบูชาพระคุณของท่าน เออมันจึงจะถูกนะพระลูกพระหลานน้องนุ่งทั้งหลายอย่างนี้แหละ อันนี้หลวง
ไม่ด้านในศาลาครับผม
นี่คือ พูดกล่าวเกี่ยวกับ โยมผู้การ หน่วยของพวกเรา ให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ท่านเกี่ยวข้องอย่างไงกับวัดวาศาสนาสรุปแล้วก็คือทำท่านทำคุณประโยชน์ ให้กับวัดวาศาสนาอย่างมากถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หรือว่าทหารหรือว่าป่าไม้ หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็น เอ่อเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ไม่คิดถึงใครนะคิดถึงนี่แหละ ท่านผู้การนี่แหละผู้การหน่วยของเรานี่แหละเออโยมผู้การ ในเรื่องนี้ไปเคลียร์ให้ไป ระงับดูซิเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงความถูกต้องเป็นธรรมเป็นยังไง ท่านก็ไปจัดการให้ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะ นี่แหละสรุปแล้วก็คือเรื่องพุทธศาสนาเนี่ย ท่านผู้การของเราเนี่ยท่านมีน้ำจิตน้ำใจจริงๆนะ แล้วก็ เรื่อง ทางโลกก็เหมือนกันหลวงพ่อก็มีการประชุมโรงเรียนก็ดี หาทุนให้โรงเรียนก็ดีสร้างโดมก็ดีอะไรก็ดีก็เจอกับท่านมากมาย เเพราะว่าสรุปแล้วก็คือท่าน ช่วยสาธารณประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวอุดร เพราะนั้นหลวงพ่อเห็นจึงไม่แปลกใจว่าเห็นพวงหลีด ที่กองพลเทินทักกิจอ้อมเนี่ยไม่เคยเห็นมากถึงขนาดนี้นะ อันนี้แสดงว่าท่านทำคุณประโยชน์ให้กับ พี่น้องชาวอุดรอย่างมากทีเดียว เพราะนั้น เมื่อท่านหลวงพ่ออยู่ที่วัดถ้ำกองเพลเมื่อท่านมรณะใน ในวันนั้นศรัทธาญาติโยมก็ไปพูดให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่ออ้าว ทำไมไปเร็วขนาดนั้นนะหลวงพ่อก็สืบสอบดูโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ออกไป ตามปกติหลวงพ่อก็ไปที่ไหนออกมายากเหมือนกันนะเพราะศรัทธาญาติโยมก็ หลวงพ่ออายุมากต่างหากแล้วก็ญาติโยมก็อีลุงตุงนาง หลวงพ่อวันนั้นก็ได้ออกมา ได้มาก็ได้พูดกับ โยมนั่นนะโยมสารวัตรลูกชายของท่านเออ หลวงพ่อได้ออกมาก่อนเนอะบางทีวันนั้นถึงวันนั้นนะ อาจจะไม่ได้มาก็ได้นะวันที่พระราชทานเพลิงสรีระ ของคุณพ่อแต่วันนี้หลวงพ่อมาก่อน มาแสดง คล้ายๆว่าแสดงน้ำจิตน้ำใจรำลึกถึง โยมผู้การเพราะโยมผู้การกับหลวงพ่อเนี่ยรู้จักมักคุ้นกันมายาวนานทีเดียว เนี่ยนะหลวงพ่อจะได้ออกมาในวันนั้น มาก็ได้ ได้มอบ น้ำจิตน้ำใจ แสดงความอาลัยกับโยมผู้การจะทำยังไงได้ล่ะ เรื่องพันนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านว่าเรา มรณะภัยก็อยู่กับทุกคนไม่ว่าใครจะเร็วหรือจะช้านะ อันนี้ก็เล่าเก่าให้คณะทาญาติโยมทุกๆท่านที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะเอาตอนนี้ไปหลวงพ่อจะ แสดงธรรม เพื่อให้คณะทาญาติโยม ได้ฟังเพื่อ ให้เป็นสาระประโยชน์ กับงานของโยมผู้การของพวกเรา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาดาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติขยะวยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดธาตีติ วันนี้ เป็นวันพระราชทานเพลิงศพ ของคุณโยมพลโทดลอำนวยจุนนนยางณเมนวัดโพธิสมภรพระอารามหลวง ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวันพฤหัสบดีที่สิบสองกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ นับว่าเป็นวันหนึ่ง ที่ ทั้งแม่บ้าน ทั้งคุณนายทั้งลูกหลานวงศาวงศาคณาญาติ ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อนเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่มาในงานพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ ต่างคนก็ต่าง พอได้ยินครั้งแรกอาตมาภาพคิดว่าพวกเราก็คงจะตระหนกในใจ แต่ขนาดหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ยังคิดเอาทำไมไปเร็วขนาดนั้นวะ หลวงพ่อก็ได้สืบสอบโอเกี่ยวกับ หัวใจหัวใจวายนะลักษณะอย่างนั้นแหละ เฉียบพลันนะ อะไรจะทำยังไงได้เพราะนั้นในหลักของพุทธศาสนา ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในหลักของพุทธศาสนาท่านจึงเตือนไว้อยู่เสมอว่า ให้เตือนให้กับพุทธบริษัทให้พิจารณาเนืองๆคิดไว้เนืองๆกำหนดหรือว่าพิจารณา ไว้เนืองๆห้าอย่าง ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะ เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้คือไม่มีใครที่จะล่วงพ้นความแก่นะ พอเกิดมาก็ต้องแก่แน่ๆนะ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เราก็ไม่มีใครที่จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้อีกเหมือนกัน มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ อันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกท่านกล่าวเอาไว้ อย่างคุณโยมผู้การของเราคนนั้น เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ แต่ว่าการตายเนี่ยมันก็แปลกแตกต่างกัน บางคนก็ตายในท่าต่างๆตกต้นไม้ควายชนบ้างตกรถตกลาบ้างตกเครื่องบินบ้างอะไรมากมายอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ยิน มีมากมายในการตายมันไม่เหมือนกันแต่ที่ยังไงก็ใจขาดเหมือนกันคือตาย กลายเป็นว่าชีวิตนั้นจบไปครั้งหนึ่งแต่นิยมผู้การของเราก็ลักษณะอย่างนั้นล่ะ แต่ในหลักของพุทธศาสนาท่านไม่ได้พิจารให้พิจารณาถึงถึงความตายเท่านั้นนะ ท่านบอกว่าพวกเราเมื่อมรณะธรรมโมหิมีความตายเป็นธรรมดาแล้ว เราจะต้องพัดพรากไงจุดนี้แหละจุดพัดพรากนี่นะ เราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง อย่างผู้การของเราเนี่ยก็พัดพรากพัดพรากแม่บ้านพัดพัดพรากลูกพัดพรากหลาน พัดพรากเคหสถานพัดพรากพัดพรากหมู่พวกเพื่อนเนี่ย เราจะต้องพัดพราก ทั้งหลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เเป็นธรรมดาเราจะไม่ไม่ไม่มีการยกเว้น เราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ให้พิจารณาเอาไว้ จากนั้นเมื่อไปแล้วเนี่ยเราจะต้องได้รับผลของกรรมคือการกระทำของเราในจุดนี้สำคัญนะศรัทธาญาติโยมนะ เราจะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนได้กระทำไว้เราทำดีและทำชั่ว ถ้าเราทำกรรมชั่วไว้ในอดีตกรรมชั่วจะตามให้ผลในจุดนี้หลักของพุทธศาสนานะ ท่านตายแล้วท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิด ถ้าหากว่าเราทำกรรมสิ่งไหนไว้กรรมสิ่งนั้นจะตามสนองนะ ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีก็จะตามสนองถ้าเราทำกรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะตามสนอง เพราะนั้นโยมผู้การของเราหลวงพ่อมั่นใจเพราะว่าท่านเป็นผู้ใฝ่ใจในสาธารณประโยชน์ใฝ่ใจในคุณงามความดี มีแต่ทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน สาธารณประโยชน์จิตใจของท่านเป็นกุศลตลอด ถึงจะทำอะไรก็เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคม ที่หลวงพ่อเห็นเห็นมานะนั่นแหละอันนี้ก็จิตใจของท่านเป็นกุศล แต่ถึงอย่างไรถึงท่านจะจากไปในขณะที่ท่านไม่ได้ตั้งใจว่าจะไป อันนี้ดวงวิญญาณของท่านก็คงจะ <laughs> สับสนพอสมควรนะอันดับแรกๆนะ ดวงวิญญาณของท่านคงจะสับสนพอสมควรเพราะจากไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ถึงยังไงก็ตามเมื่อท่านรู้แล้วว่า ท่านจากไปแล้วท่านมรณะแล้วท่าน ลาโลกให้แล้วท่านก็คงจะ หันไปทางสู่ไปคิดไปทางศีลธรรมจริยธรรมที่ท่านได้ทำคุณงามความดีเอาไว้ จิตใจของท่านก็คงไปสู่สุคติ ไปสู่คติภูมิ ตามที่ท่านได้คุณทำคุณงามความดีเอาไว้ หลวงพ่อเองก็มั่นใจเพราะว่า ท่านก็เป็นผู้ทำคุณงามความดีมาโดยสม่ำเสมออย่างที่ได้พบได้เจอได้เห็นกัน อันนี้ก็ขอฝากไว้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกท่านนะเกิดมาทั้งทีชีวิตได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วควรจะสร้างคุณงามความดีควรจะทำคุณงามความดี การสะแสวงหาทรัพย์ก็จำเป็นนะยศถาบรรดาศักดิ์เงินคำทรัพย์สมบัติ เ เพื่อมาเลี้ยงชีพอันนี้ก็จำเป็นนะแต่เราจะว่าสิ่งที่สิ่งนี้จำเป็นอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันนะเราควรจะสะแสวงหาคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามเหมือนกับโยมผู้การของเราเนี่ยท่านได้ช่วยเหลือชุมชนสังคมและสัง แก่ประเทศชาติ อย่างพวกที่ท่านพวกเราท่านทั้งหลายที่เห็นท่านทำนั่นนะ ไปที่ไหนท่านก็เป็นประธานในการทอดผ้าป่าบ้าง ประธานเรื่องจัดงาน หาทุนไม่รู้กี่อย่างท่านได้เป็นประธานให้ สรุปแล้วก็คือท่านเป็นหลักในการที่จะหาทุนช่วยเหลือชุมชนและสังคมในจังหวัดอุดรธานีนะ อันนี้ก็นี่แหละท่านไม่ได้ลืม ท่านไม่ได้หลงได้ลืมการสร้างคุณงามความดีการสแสวงหา ทรัพย์ภายนอกยศถาบรรดาศักดิ์ท่านก็ได้ได้เป็นถึงนายพลโท พลโททหาร และเกียรติอย่างอื่นอีกทั้งเป็นด็อกเตอร์อีกปมปชอะไรก็มีอีกต่างหาก ที่ท่านได้ทำได้สร้างกับคุณงามความดีแต่กับพร้อมกันท่านก็ไม่ได้ประมาทท่านก็สร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจ เพราะนั้นเราจะไปมุ่งหวังคณะทาญาติโยมที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อขณะนี้เถอะ หลวงพ่อเองก็ไม่อยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลายมกมุ่นอยู่แต่หาแต่สแสวงหา แต่สิ่งภายนอกก็ควรจะหาคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเข้าสู่ภายใน จึงให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพราะชีวิตของพวกเรามันมีจุดจบนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ มันมีจุดจบอย่างที่โยมผู้การของพวกเราเนี่ยนะ เพียงอายุหกสิบกว่าปี ท่านก็ จากไปเสียแล้วนะ นี่แหละเงินคำทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ หลวงพ่อบอกว่าเงินคำทรัพย์สมบัติส่งส่งเราถึงโรงพยาบาลนะ เงินส่งโรงถึงโรงพยาบาลมอบให้แพทย์ให้หมอรักษาเต็มที่ หมอหมดความสามารถ ก็ยังเหลือแต่ญาติพี่น้องเอากลับมา กลับมาพวกญาติพี่น้องเมื่อจากไปอย่างวันนี้นะพวกเราก็ส่งถึง ถึงถึงเมรุนะอีกสักวันสักหน่อยเราพอส่งถึงเมรุ จากนั้นก็วางดอกไม้จันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานสาธุเนอะ ท่านพลโทเนอะถ้าหากว่า ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งท่านด้วยกายวาจายังไงท่านให้อโหสิ ให้กับข้าพเจ้าและก็ท่านก็เหมือนกันถ้าท่านได้ประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยินดีอโหสิให้ท่านขอขอให้ท่าน แล้วก็ขอให้ท่านไปดี ไปสู่สุคติภูมิเนอท่านเนอ นี่แหละญาติพี่น้องก็ส่งถึงเมรุเท่านั้นเอง จากนั้นก็เนี่ยจากนั้นก็ถึงไวถึงเวลาแล้วก็จุดไฟ พระราชทานเพลิงหรือประชุมเพลิง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยนะ ท่านก็ไปตามลำพังแล้วตอนนี้อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากตัวของเรา เพราะนั้นดวงวิญญาณของท่านก็ไปสู่สัมปรายิกภพถ้าท่านทำดีไปได้ไปทางที่ดีถ้าท่านทำไม่ดีก็อย่างที่ว่าแต่หลวงพ่อเองมั่นใจ ว่าท่านผู้การของเราเนี่ยท่านทำดีมาโดยตลอดเท่าท่านท่องไปดีแน่ๆถ้าดวงวิญญาณของท่าน สิงสถิตอยู่ณที่ใดที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ขอให้ท่านไปสู่สุคติด้วย อานิสงส์คุณงามความดีและก็ พลังของหลวงพ่อเหมือนกันอานิสงส์ศีลอานิสงส์ทานของหลวงพ่อที่พร้อมที่จะสนับสนุนให้ดวงวิญญาณของท่าน ไปสู่สัมปรายิกภพไปสู่ภพที่ดี ในท่านที่ทางในสิ่งที่ท่านที่ไปนั้นๆนะ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกๆท่านสรุปแล้วคือพวกเราท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอย่าตั้งอยู่ในความประมาท <coughs> อย่างที่หลวงพ่อได้พูดยุคพุทธ เป็นพุทธภาษิตว่าอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะเกิดแก่เกิดแล้วก็แก่เจ็บตายไม่เที่ยงได้ยังไงใช่ไหมล่ะ อุปัฏฐวะยถาเมโนเกิดมาแล้วก็ ผันแปรเปลี่ยเปลี่ยปวนไป ตามสังขาร แล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะหลวงพ่อจึงย้ำท้ายว่าขยะวยธรรมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงยึดธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์สั่งเสียว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะเกิดแก่เจ็บตายขอให้พวกเธอท่านทั้งหลายจงยัง ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทจงประหยัดจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนคล้ายๆกับว่าการทำมาหาเลี้ยงชีพของเราก็ไม่ให้ประมาท และก็ประโยชน์คนอื่นที่จะช่วยเหลือชุมชนและสังคมเราก็ช่วยเหลืออย่าตั้งอยู่ในความประมาท ผลที่สุดก็นั่นแหละ เราทำตามพุทธวจนะทำทำตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าว่าพวกเราทำได้อย่างนี้แล้วนะ พวกเราก็จะมีความสุขกายสุขมีความสุขใจตลอดนะ นั่นนะวันนี้ก็อาตมาภาพเองได้มาแสดงธรรมในแนวความคิดให้กับศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลาน ญาติ ทั้งแม่บ้านทั้งลูกหลานทุกคนทั้งญาติธรรมและญาติโกโหติกาทั้งใกล้และไกลได้มาในงานพระราชทานเพลิงฟังศพในวันนี้ แล้วก็นี่แหละแต่หลวงพ่อเองย้ำแล้วกล่าวอีกว่า โยมผู้การของเราเป็นคนดีนะ ในชุมชนสังคมในสายตาของชุมชนและสังคมถ้าหากว่าท่านไม่เป็นคนดี ผู้ที่แสดงจิตน้ำจิตน้ำใจพวงหลีดคงจะไม่มากขนาดนี้หลวงพ่อมาเห็นพวงหลีดมาแล้วโอ้โห ขนาดนี้เลยลูกหลานโยมผู้การของเราทำคุณประโยชน์ให้กับ พี่น้องประชาชนไม่ใช่แต่เจ้าอุดรทุกสารทิศในเพื่อนในฝูง แล้วก็ เมื่อท่านจากไปพวกเราก็อาลัยอาลัยคิดถึง คุณงามความดีของท่านถ้าว่าท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ท่านก็คงทำคุณประโยชน์ ให้กับท้องถิ่นประเทศชาติบ้านเมือง ให้กับครอบครัวให้กับลูกกับหลาน กับพวกเราท่านทั้งหลายแต่บัดนี้ท่านได้จากไปแล้ว พวกเราอยู่เบื้องหลังก็มีแต่ว่าส่งกระแสจิตกระแสใจ ส่งคุณงามความดีขอให้ดวงวิญญาณท่าน ไปอยู่ณสถานที่ใดขอให้ไป เกิด มีแต่ความสุขความเจริญในสัมปรายิกภพนะ วันนี้อาตมาภาพได้แสดงธรรม ได้กล่าวสังเวชนียกถาก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อานุภาพ คุณงามความดีของโยมผู้การได้ทำมาไว้ดีแล้วนะขอให้โยมผู้การ สุขกายสุขให้สุขใจนะไปสู่สัมปรายิกภพและก็ลูกหลานทุกคน ญาติพี่น้องทุกคนญาติโยมทุกท่านก็จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดก็อยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังอายัญจะโขทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายัสสะฐานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุลาลาพลัญจะภิกขูนมนุปทินนัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา